อาหารวัวนะครับผม250 บาทนะครับต่อกระสอบ อันนี้ให้แม่พันธุ์กินนะครับ อาหารไม่มีสารเร่งนะครับผม ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ นี่ดูครับผมเนื้ออาหารสวยมาก สำหรับตัวนี้นะครับโปรตีน 18% นะครับผม กินได้ทั้งแม่พันธุ์นะครับผมลูกวัวพ่อพันธุ์ก็กินได้ เอาเป็นว่านะครับผมกินได้ตั้งแต่วัวแรกเกิดเลย ไม่มีผลเสียแน่นอนสำหรับอาหารบางตัวนะครับ อาจจะใส่สารเร่งหรือว่าใส่พวกสารเคมีต่างๆนะครับแต่สำหรับตัวนี้คือไม่มีเลยนะครับ โปรตีนสูงด้วยเลี้ยงวัวต้นน้ำเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าแม่พันธุ์ของเราเนี่ยสำคัญจริงๆครับ นี่อันนี้ผมก็ให้แม่พันธุ์กินนะครับ กินดีมาก ส่งฟรีนะครับผม ทั่วภาคอีสานนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วย ไม่ต้องกลัวเลย มั่นใจได้เลยกับ FTN ฟาร์ม ครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม อยู่ตลาดอำเภอสังขะนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม มาติดตามราคาวัวกับเรานะครับ วันนี้อยู่กับเสียนะครับผม วันนี้เอามาเยอะไหมเสีย
ประมาณ4-5 ตัวครับ
4-5 ตัว ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ว่า15,500ครับ
15,500 แยกลูกบ่
ครับ ไม่ครับแม่เดียวครับ
แม่เดียว
ครับ
ครับผม 15,500 ลูกจากตัวเราตัวนี้
ตัวนี้ยังครับยังไม่มีลูกครับ
ยังไม่มีลูก
ครับ
วัวสาวเลยบ่
ครับ
โอ้ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้พอดีผมยืนอยู่ข้างบนนะครับอาจจะดูเหมือนตัวเล็กแต่ที่จริงตัวใหญ่นะ
150เลยครับ
ประมาณ150ใช่ไหมครับผมลำตัวยาวๆ ขายนี่คือราคาเนื้อเลยใช่ไหมเสีย
ราคา เลี้ยงเลยครับ
ราคาเลี้ยงใช่ไหม
เลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้ครับ
ตัวไหนด้วยครับเสีย
ตัวแม่
ตัวนี้บ่
ครับ
อ้วนๆเท่าไหร่
อันนี้ก็ราคาเท่ากันเลยครับ
ราคาเท่ากันเลย
ครับ
ไม่ท้องใช่ไหม
ไม่ท้องครับ
ไม่ท้องนะครับ แม่ลูกด้วยบอกเสีย
ครับไปลูกว่า22ครับ
โอ้แม่ลูกเท่าไหร่
ครับ
22,000ลูกเขากี่เดือนแล้วครับ
ลูก4-5 เดือน
4-5 เดือน
ลูกตัวแรกครับ
แม่ลูกแรกเลยโอ้เพิ่งลูกแรกครับแล้วจ่ายลูกสวยด้วยฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
096ครับ
096
6820
6820
395
395
ครับ
วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้างเสีย
ราคาก็เหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> ครับผมขอบคุณมากเลย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ลูกหลอดเนาะ
อันนี้ผสมหลอดเลยครับ
ผสมหลอดใช่ไหม
ครับ
ว่าสวยดีนะครับ
ครับ
พอจะจำชื่อพ่อเขาได้ไหม
บอกไม่ได้
จำไม่ได้เนาะโอเคแต่ว่าลูกหลอดแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับรายละเอียดตามที่แจ้งเลย นี่ครับโอ้ใจลูกดีใจลูกดี เลือดสูงด้วยนะครับผมตัวผู้นะครับ สวยดีนะครับผม ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วขาวจั๊วเลย
เจ้าก็เลย
เดี๋ยวให้ดูแม่นะครับ น่าสนใจครับคู่แม่ลูก นี่ครับ แม่ก็ประมาณ140บวกครับตัวใหญ่อยู่
ว่า ปากเลย
ลำตัวยาวๆลูกแรกนะครับตัวนี้
เอามาหน่อยนึงมา
น่าเลี้ยงน่าเลี้ยงครับ
เดี๋ยวนะจะให้
อยู่ตลาดสังขะนะครับ เปิดทุกวันพฤหัสนะครับ นี่ดูลูกครับ นี่งามบ่ งาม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 
ขาดทุน
อันนี้ก็ ราคาตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ
เราโยโย่ทำงานพี่
ตัวนี้ประมาณ140บวกเช่นกันครับตัวใหญ่ครับ
เราซื้อได้อยู่เมื่อกี้
โครงสร้างใหญ่ อันนี้ครับลำตัวยาวๆครับผม
ทำงานพี่วันนี้ทำงานพี่ตัวนี้บริเรื่องเลยทำงานพี่
สูง140บวก
ซื้อมือหนาบ้านขายมือหนาบ้านทำงานพี่บนนี้มีประโยชน์เลย
สวัสดีครับป๋า
ครับ
ขายเท่าไหร่นี่
15,000ครับขายแล้ว
15,000ขายแล้วเรียบร้อย
ทำงานฟรีตัวนี้ทำงานฟรี
ทำงานฟรี นี่
15,000ขาย15,000 ทำงานฟรีเลยวันนี้
ครับผม ปิดไปแล้วนะครับผมตัวนี้15,000นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่อยู่เด้อ15,000นี่
โอ้ใหญ่
ครับผมใหญ่อยู่ป๋าบอกว่าทำงานฟรีเลยวันนี้
วัว300 กว่าโลเนาะ15,000
<laughs> ครับผมวัว300กิโล15,000เนี่ยป๋าแกยังบอกเลย นี่ครับ ป๋าอยู่ไหนครับเนี่ย
ขัน
คนขุกขันครับอารมณ์ดีเนี่ย
ว่าไม่เยอะ6-7 ตัว
วันนี้เอามา6-7 ตัวโอเคครับป๋า โอ้นี่วัวเล่เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูของเสียเสียขายแล้วบ่ ไปเท่าไหร่ครับเสีย 7,000 โอ้ ปิดไปแล้วครับ 7,000 นะ7,000 7,000อ้วนอยู่เด้อ ครับผม 7,000หมดแล้ววะน้อง หมดยังวัว อ๋อนี่ใช่ไหมชุดนี้เลยใช่ไหมอ๋อโอเค นี่ครับโอ้เจอลูกวัวนะครับ นี่อ๋อเป็นคู่แม่ลูก แต่ไม่รู้ว่าของใครนะครับ โอ้โหใจลูกดีนะดิ ใช้ได้เลย วันนี้ลูกวัวสวยดีครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยครับ เห็นวัวดำอยู่ครับผม มาดูฝั่งนี้ วัวดำวัวดำ เจ้าของอยู่ไหน สำหรับ FC หลายๆท่านเลยนะครับ ชอบตลาดสังขะนะวัวราคาถูกแล้วก็วัวสวยด้วย ป๋าหมานไหมป๋าหมานไหมวันนี้
มาหมัน
บ่หมาน อันนี้ของป๋าไหม
ไม่
คุณ เสีย ใช่ไหมสวัสดีครับนี่ไง มาหาซื้อบ่เดินเหมือนเล็งๆอยู่เลย
ตัวเดียว
อันไหนของพี่บ้าง
อยู่นู่นฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นอยู่ไกลเลยบ่
เลือดสูงเลยสิไม่ไกลครับตัวเดียวตัวเดียว
ปะไปดูปะ ตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
มาซื้อด้วยบ่วันนี้ คนจากศรีสะเกษ รอบก่อนก็ไปเจออยู่ศรีสะเกษนะครับ เก็บเปิดชุดตั้งฝูงไว้ ตามไปดู
เลือดสูง
ครับ ตัวนี้เลือดสูงมาไปดูเลย เล่หรือมั่น
เล่
วัวเล่บ่ อ๋อนี่บ่ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดถูกๆเลยครับ
เท่าไหร่ครับผม
8,500 บาท
8,500 บาทเนี่ย ขนปุกปุยเลยทีเดียว นี่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับป๋า
ไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปีเนาะนี่ครับผม ราคาขายเลยไม่ต้องต่อเท่าไหร่
เอาเราโทรมาคุยแล้วกัน
โทรมาคุยแล้วกัน
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
เมตร20
เมตร 20
เมตร 15
เมตร 15ใช่ไหม น่ารักไหม สวยน่ารักครับผมน่าเลี้ยงมาก ยังกับหมีเลย <laughs> ครับผมถ้าเมื่อก่อนต่ำๆก็ไม่ต่ำกว่า 15,000 แล้วครับ
ไม่ต่ำกว่า 15,000 แน่
เนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเหมาะกับคนอยากซื้อเลี้ยง
น่าเก็บ 8,500
8,500 ครับผม ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อย
096
096
648
648
7956 ครับ
7956 อันนี้นายใหญ่กำลังให้ราคาอยู่บ่
นายใหญ่ไม่ได้ให้ราคา
ไม่ได้ให้ราคา
ช่วยให้กำลังใจ
ช่วยให้กำลังใจ
อ๋อช่วยให้กำลังใจกันใช่ไหม
ราคาไปไม่ได้ ราคาไปไม่ได้
ครับผม
ซื้อที่บ้านมันแพงเกิน
ซื้อที่บ้านมันแพงเกิน
แพงเกิน
ครับผม
ในตลาดมันถูกเกินอีก
ในตลาดมันถูกเกิน
ใช้ไม่ได้เลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้22นู่นแหละ
เปิดไว้ 22,000
ครับ
ครับผม อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุก็2 กว่าแล้ว
2 กว่าแล้วใช่ไหม2 ปีกว่า
ครับ
ความสูงประมาณ135บวก เนาะ
ครับ
ครับผมตัวนี้ด้วยบ่
ตัวนี้เปิดไว้18ก็มาให้แต่17
ตัวนี้ให้แต่17ใช่ไหมเปิด18ให้17แกก็แจ้งตรงๆ ในตลาดตอนนี้นะเปิด18ให้17
ถูกดีมากเลยถูกดีมาก
ความสูงพอๆกันถูกดีมากเลยใช่ไหมป๋า
ใช่ถูกดีมากเลย
อายุไล่เลี่ยกันเนี่ยห่างกันแค่2
อายุไล่เลี่ยกัน
เดี๋ยวจะขายวัวมันยากเกิน
เดือน
ขายวัวมันยากใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับใช่ มันลำบากเศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ไหว
ครับผมเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
รอเงินหมื่นก็ไม่ได้สักทีไม่รู้จะทำยังไง
เขาเริ่มเข้ากันแล้วตอนเนี้ย
พอเขาเข้าให้เขาซื้อมาซื้อวัวหน่อยไม่มีใครมาซื้อใช่ไหม
ผมถามแบบนี้คิดว่าเงินหมื่นจะช่วยอะไรกับ
มันเศรษฐกิจทางสถานการณ์นี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าครับเศรษฐกิจมันตกต่ำเกิน
สถานการณ์วัวตอนนี้ไหม
อยากจะให้รัฐบาลเขาทำดีกว่านี้นั่นแหละ
แล้วเงินหมื่นจะสามารถช่วยให้ราคาวัวขึ้นได้ไหมบางคนเอามาทำเป็นคือเรียกอะไรคอนเทนต์อ่ะ
ไม่น่าจะขึ้นนะครับไม่น่าจะขึ้นเพราะว่าเหมือนเดิม
เห็นไหม มันเหมือนเดิม
วัวมันก็อย่างนี้แหละเสมอต้นเสมอปลายอย่างนี้เรื่อยๆเลยกี่ปีมันจะขึ้นให้
ต่อให้มีเงินหมื่นเขาก็ไม่เอามาดันซื้อวัวเหมือนเดิมหรอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาเลี้ยงเขาซื้อมาไม่คุ้มเขาต้องไปบริหารอย่างอื่นเพราะว่าเศรษฐกิจตกต่ำอย่างนี้
ใช่ไหม ครับผม
ไหนจะข้าวสงข้าวสารอาหารการกินการอยู่ทุกวันยาก
ครับถ้ายังเป็นแบบนี้ก็ราคาก็จะอยู่แบบนี้แหละ
วัวก็เหมือนเดิม แต่ที่บ้านแพงกว่าตลาด
อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ได้ว่าเอาเข้า
คือเอาตรงๆแกไม่ได้นู่นนี่นั่นนะแกพูดเรื่องจริง
ชอบไม่ได้พูดถึงเอาเจ้าของเข้าใช่
ครับผม
เป็นเรื่องจริง แต่ก็ชาวบ้านแกก็เลี้ยงมาหลายปีเหมือนกันเนาะจะได้ตัวหนึ่งอ่ะมันยากแกก็อยากขายราคาที่พอได้เนี่ย
ครับผม ครับ
แต่ผมประมาณนี้มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมเลย
พูดหลายๆ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูเตาอูดหน่อย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ เตาอูด ลุงอูดครับผม ลุงอูดมาเป็นนายฮ้อยอีกแล้ววันนี้นี่ เอาวัวมาด้วยไหม
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา มาเล็งอย่างเดียว
นักร้องเนี่ย
มาดู
ครับผม ได้วัวกี่ตัวแล้ว
ว่าตอนนี้มันเยอะอยู่
หมายถึงในตลาดเนี่ยตอนนี้ได้ยัง
ยังไม่
ยังไม่เอา
ใช่ไหม
ตัวที่ชอบมันรู้สึกว่าจะแพงมากเลย
นายชอบตัวไหนอยากดู พาไปดูหน่อยได้ไหม เขาเปิดเท่าไหร่
ตัวไหน30,000 กว่า 30,000 กว่า
อู้เขาเปิด30,000 กว่าเลยใช่ไหม
30,000 กว่า
ตัวไหนครับ
นั่นแหละคู่เนี่ย
เดี๋ยวไปดูกับลุงอู๊ดนะครับ
แม่นี้ 30,000 กว่าแม่หัวรุนๆก็30,000
อ๋อคู่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ตัวละ30,000 กว่า
โอ้ตัวละ30,000 กว่าเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย30,000 กว่า
อ๋อนี่ตัวนี้ครับ
แต่ตัวนี้ไม่ชอบ
แต่ตัวนี้ไม่ชอบ
ชอบตัวนั้นตัวหัวรุนๆเนี่ย
อ๋อชอบตัวหัวโล้น
รูปร่างมัน ตัว
นี่เปิดไว้30,000 กว่านะครับ
อันนี้แม่ท้อง
เดินดูฝั่งนี้
แม่นี่30,000 กว่า
อ๋อแม่นี้เปิดไว้30,000 กว่าเหมือนกัน คืออยากได้แต่ว่ามันดันราคาไม่ไหวใช่ไหมอันนี้ก็คุยตรง
เรา เล่นวัวค่อนข้างออกงามแล้วตอนนี้เพราะวัวมันเยอะ
ๆวัวมันเยอะตอนนี้
เราจะหาวัวสวยๆรูปร่างดีๆ
ครับ หาวัวงามมากกว่าช่วงนี้
วัวธรรมดาเรามันเยอะแล้วไง
ครับผม โอเคขอบคุณลุงอู๊ดมากเลยครับนี่ครับลุงอู๊ดแกสนใจตัวนี้นะครับแต่ว่าแกดันราคาสู้ไม่ไหว
สองตัว
ตัวเดียว30,000 กว่า
ตัวเดียว
30,000 กว่า
ครับผม คุณตาวัวตาล่ะ
ตาขายหมดแล้ว
หมดแล้ว ตามาจากไหนครับ
บ้านนนเจริญนี่
บ้านนนเจริญหมานบ่วันนี้
ได้บ้างเลยแต่ได้ไม่เยอะ
ครับผมโอ้ หมดแล้วบ่
เราไม่พูดมุ้ย
อันนี้เดินไปไหนเนี่ย
เดินเล่นครับ
เดินเล่น แม่ลูกเปิดไว้เท่าไหร่
เปิด 13,000
13,000ไปดูได้ไหม
ดูได้นู่น
เดี๋ยวตามไปดู
ไหนไม่รู้เลย
จัดไปลุงวุฒิ เดี๋ยวขอแวะก่อน เอาจบเลย
จบเลยไม่ต้องให้ปู
มันยังไม่จบ
ยังไม่จบหรอกเขาอยู่ให้รอดหมื่นนะ
ให้รอดหมื่น
ให้ 9,500
ให้ 9,500 อ๋อ เต็มที่ให้ 9,500 นะครับแต่ยังไม่ตกลงนะครับ นี่ แกดันสู้อยู่ พอดีเมื่อกี้แวะข้างทางนะครับ ไหนคู่แม่ลูก
นี่
อ๋อนี่ผม
ครับ
แม่ลูกน่ารัก
แม่ลูกน่ารัก
เท่าไหร่ครับ
13,020 บาท
13,020 บาทแม่ลูกน่ารักนะครับผม ความสูงแม่ประมาณ120เนาะ
120
ลูกกี่ตัวละ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกด้วย
ครับ
จากเดือนแล้วเนี่ย
5 เดือนเลย
5 เดือนแม่เป็นตัวเมียลูกก็เป็นตัวเมีย โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับความสูงประมาณ120นะครับลูกแรก
ขาย4,500
โอ้ แวะข้างทางอีกนิดนึงขายแล้วบ่
ดีครับผมขายแล้วครับนี่
เท่าไหร่ครับนี่
โอ้สินค้าราคาถูกครับเนี่ยงัวนี่ไม่ถึง 5,000 ครับผม
ไม่ถึง 5,000
ครับผม
นี่เสียโบ้นะครับโอเคตามสบายนะครับเสียโบ้
ครับผม
ไม่ถึง 5,000
น่าจะคุยนานๆหน่อยเนาะ
เสียโบ้อยากคุยนานๆโอเค อ่ะมาต่อกันที่ตัวนี้ ใช้ได้เลยครับผมน่าเลี้ยงน่าเลี้ยง
นาเลี้ยง
อันนี้ลูกเขานะครับ
3,020 บาทต่อรองได้ครับ
ครับผม โอเคครับ ให้ดูอีกที่ฝั่งนี้ ดูลูกดูลูก ดูชัดๆกันไปเลย โอเคครับ
087
087
25
25
99107
99107
ครับ
ชื่อคุณพ่ออะไรนะ
ชื่อเจ้าครับ
คุณพ่อเจ้า
ครับ
นี่ครับผม
9,000
9,000
ครับ
ในตลาดให้บ้างยัง
ยัง
ยังเลยบ่ โอ้
เพิ่งมาถึง
วันนี้มันของแท้ตัวนี้
ของแท้
โอ้ของแท้ของแท้
เนื้อด้วย
ถามอะไรว่าได้มาจากไหนตัวนี้
โอ้แถวหมู่บ้านแหละ
แถวหมู่บ้านใช่ไหมนี่ครับผม
ครับ
ของแท้จริงของแท้จริง เปิดไว้ 9,000
เท่าไหร่อ่ะลุง
โอ้
นี่ของคนไหนกัน
มาแล้วในห้างมาแล้ว
ให้ลุงเจ้าไปแจ้งงาน ไปแจ้งยังไงได้ก็เอาคนใหม่อีก
แต่คนใหม่ตัวอะไรคนใหม่คนพอแต่งล่ะได้งาน
แต่งให้
แน่โอ้มันลง เจ้าไปเนี่ยเจ้าดิ
เอาเลย
กำนัน
ลงไป
แต่งบ่
นี่นะนี่
ลุงก็เอา7,000เลย
7,000ไป
มาลงงัวใหญ่
เอาเลยขาย
เท่าไรขาย
โฆษณาขายงัวใหญ่
ขาย
เอาป๋าต่อราคาเลย
ไม่โตเราก็กำนันไม่ถูกกัน
<laughs> แกบอกกับกำนันไม่ถูกกัน
เฮียหมาหนี
เท่าไรสิขาย
ยัง3 13,000หลอดหมื่นมาซะ
หลอดหมื่นมาซะ
หลอดหมื่นได้ไหม
กำนันให้ 8,000 แล้ว ขายบ่
เพราะอะไร23,000 เสร็จ
ซื้อได้เท่าไหร่สองตัว
15,000
15,000 <laughs> กำนันบอกให้สองตัว 15,000 ครับ นี่ตัวมีตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ กำนันให้สองตัว 15,000 ครับ นี่ตัวนอนนี่นะครับผม
กูนาพุ่งกระดอเป็น
<laughs> ขายไปเท่าไหร่ครับป๋า ขายไปแล้ว 11,000 นี่ ปิดไปแล้ว 11,000 ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูมุมมองของนายฮ้อยนะครับนั่งอยู่ตรงนี้นี่นะ นั่งดูวัวนะครับชิวๆขายยังไม่ได้เลย
วัวขายยัง นี่ตัวนี้ให้รอด10,000
รอดหมื่นนี่อยู่ที่เท่าไหร่
อยู่9,500
9,500นะครับวัวตัวเบิ่มเลยนะ
ตัวขาวนี่ก็ให้ 13,000
ตัวขาวให้ 13,000 เดี๋ยวผมไปดูวัว 9,500 นะ นี่
140นี่
140จริง ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับผม ในตลาดให้ 9,500 นะครับตอนนี้ ตัวนี้ 13,000 ตัวนี้จะอ้วนกว่านะครับ 13,000 ราคาวันนี้ไม่ต้องถามเลยว่า
โอ้ย
ดีไม่ดีเนาะ
ดีไม่ดีก็ดูเอาเอง
ดูเอาเองเลยใช่ไหมวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่าดูเอาเองเลยนะครับ
ดูเอาเองมาสองตัวยังไม่ได้ขายสักตัวเลย
มาสองตัวยังไม่ได้ขายสักตัว
ครับ
ราคามันต่ำเกิน
ต่ำเกิน
ครับผม นี่ครับผม โอ้โหอย่างตัวนี้เป็นแม่แยกลูกใช่ไหม
แยกลูก
ครับผมมีลูกมากี่ตัวแล้ว
มาลูกสามตัวนะสองตัวสามตัวนี่แหละ
เอาสำหรับคนที่อยากจะได้ไปเลี้ยงเนาะเอาไปผสมครับผมอ้วนสวยแน่นอน
เอาแค่11,000เองนี่
10,000ขายเลยใช่ไหม
ขายเลย
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
085 308
085 308
6915
6915วัวสมบูรณ์เนาะ
มีอะไรเลยเนี่ย
ครับผม
แยกจากลูกมันแล้วมัน
คนโบราณเขาบอกนะถ้าจะซื้อวัวนะซื้อวัวน้อยกับซื้อวัวแบบแยกลูกซื้อวัวแยกลูกดีกว่า
อยู่ไหนซื้อ
เพราะว่ามันจะเร็วกว่าเอาไปดูแลแป๊บหนึ่งก็ขึ้นแล้ว
ขึ้น ครับ
ได้ผสมแล้ว โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับผม140บวกครับผมตัวนี้ แกว10,000เบอร์โทรตามที่แจ้งเลย โอเค หมานกันแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ยัง
ยังหมดกันแล้วบ่
ยัง
ไหนวัวอยู่ไหนเนี่ย อ๋อตัวท้ายนี่บ่ เท่าไหร่เนี่ย
เขาให้หมื่นเท่าไหร่เมื่อกี้
เขาให้หมื่นเท่าไหร่ครับป๋า
17,000 แล้ว 7,500
17,500
เอา 9,000
จะเอา 19,000 ครับนี่ครับผมจะเอา 19,000 ตัวใหญ่เด้อ ครับผม นี่ครับตัวใหญ่มากเลย อ้วนด้วยนะครับผม ให้แล้ว 17,500 นี่ครับ เจ้าของอยากได้ 19,000 ครับ ตัวใหญ่อยู่ 140ได้อยู่ครับตัวนี้ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลย ป๋า ลำนี้ไปไหนครับ ไปส้มปล่อยต่ออ๋อคันนี้ไปส้มปล่อยต่อนะครับโอ้ตัวเริ่มเลยตัวผู้ นี่ครับผม ลำนี้ไปสารคาม กี่ตัวทั้งหมดครับเสี่ย เท่าไหร่นะ10 ตัว เดี๋ยวให้ดู ไปสารคามต่อนะครับ อันนี้ไปลงตลาดเลยใช่ไหม ไปลงข้อก่อนอ๋อ ครับผม น้องลำนี้ไปไหนเนี่ย กาฬสินธุ์อ๋อลำนี้ไปกาฬสินธุ์ เอาแค่นี้บ่น้อยแท้ อ๋อจะไปเอาซี่สีขอด้วย เขาซื้อ2ที่นะครับ เพราะว่าวันนี้ตลาดชนกันครับ ตลาดสังขะกับสีขอนะครับ ยังไม่เต็มลำก็เลยถามว่าเอาแค่นี้บ่ ไปเอาสีขอต่อ คันนี้ไปไหนครับ
คันนี้ก็ไปกาฬสินธุ์เหมือนกันตัวละ 7,000
ตัวละ 7,000 อ๋อ เอาไปกาฬสินธุ์นี่คือเอาไปลงคอกหรือว่าอะไร
เอาไปลงคอกครับ
แล้วจะมีพวกลูกค้ามารับต่อยังไง
ใช่ครับ
ไม่ต้องขุนเลยใช่ไหม อ๋อไม่ได้ขุนต่อนะครับ โอเค รุ่นน้อยๆ ไปไหนครับน้องคันนี้
ไม่รู้ครับ
อันนี้ส่งลาวเลยใช่ไหม
ลาวบ้างเขมรบ้าง
ลาวบ้างเขมรบ้าง ต้องขุนต่อไหมหรือว่าเอาไปลงเลย
เอาไปให้มันกินหญ้าพักก่อน
อ๋อไปกินหญ้าพักก่อน นี่ครับผม ไปลงลาวลงเขมรโอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ